เดี๋ยวเสกให้นะไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยว
นี่ตกลงนี้ไม่มีใครสนใจเราจริงๆใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย จะแอปเปิ้ลเชอร์รี่สตรอเบอรี่ลำไยมันก็ไม่ดึงดูดกันเองหรอก เอ้า งงดิงง ก็ girl girl มันไม่กินกันเองไง เอ้า
เอาละครับทุกคนครับ บี ที เอส Cake นะครับอาจจะไม่หวานเท่าไหร่แต่ทำด้วยใจและเสิร์ฟด้วยรอยยิ้มนะครับผม
นี่ใครคิดมุกเนี่ยทั้งเชยทั้งเสียวทั้งเปิ่นเลย
ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะน่าจะเป็นเจ้าของร้านที่ชื่อว่าแดนเทพอะ
เหรอ หูตายหุยเก่งมากเลยอะคิดได้ไงก็ไม่รู้ลูกสาวก็สวยเนาะ
คิดไปเองว่า
ของผมครับ กาแฟลาเต้สวีทฮาร์ท รูปหัวใจครับผม
เฮ้ย รูปหัวนมด้วยอะ
หัวใจ
เท่อะ
พวกคุณสองคนเนี่ย ไม่ได้เรื่องนะ ชมโชว์วันนี้ดีกว่าครับผมชาชักนั่นเองครับฮ่าถ้าอยากชักง่ายๆครับแค่เอามือเนี่ยไปจุ่มน้ำและเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟแค่นี้ก็ชักแล้วครับ ล้อเล่นนะทุกคนแหม ชาชักนี่ครับนี่คือโชว์ประจำวันนี้ครับชาชักของแท้ดูครับ เมื่อกี้ลำบากเหนื่อยมากนะผมก็ไม่ต้องไปชักมันครับนี่ พี่เม่นมีชาบาเล่แจกครับผมคนละขวดครับ บาเล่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 
เยอะมากเยอะ
ครับเชิญเลยครับผม
ดีจังเลยเนาะ จะว่าไปอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ย เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงล่ะเพื่อน
เฮ้ย จริงวิงอย่าพูดอย่างนี้อีกนะ
ทำไมอ่ะ
ก็พูดอีกมันก็ถูกอีกอะสิ เราจะต้องเล่นสวยๆเชิดเชิดรัดรัดเป็นคุณนายควบคุมร้านดีกว่า
แหม
มีพร้อม
เฮ้ยว่าแล้วมันก็ใช่นะเพื่อนนะ มีเหมือนกัน ไม่จิ้มจ้า จะว่าไปนะเพื่อนรักเรามักจะเข้ากันได้ดีในเรื่องแบบนี้เนาะ
เรื่องแย่ๆหรอ
อาจู โทรสั่งออเดอร์เพิ่มดีกว่าเนาะ
โอเค จ้าจ้าจ้า เออ ยายวิ้งโทรมาขอออเดอร์เค้กเพิ่มนะคะ
โอ้ตายแล้ว ออเดอร์เก่ายังทำไม่เสร็จเลยอะ
นี่เขาเอาไปกินหรือว่าเขาเอาไปทำไอ้เขื่อนกั้นน้ำกันฮะ
อุ้ยออเดอร์เพียบเลยคนสั่งของเยอะแยะโอ้น้องยุ่งจังเลยคุณพี่คะคุณพี่อย่าอย่ากวนน้องสิคุณพี่ช่วยน้องนวดแป้งดีกว่า
อ๋อ no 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 แหมคุณพี่เป็นแม่มดนะคะไม่ใช่เป็นหมอนวดไม่รับนวดแป้งค่ะ
แถไปจนได้นี่เอป้าชี
ฮะ รู้แล้วตอนนี้ที่ร้านคงจะเต็มไปด้วยพวกผู้หญิงที่เสียสติกรี๊ดพวกผู้ชาย <laughs> ดีแล้วฉันจะเอาพวกหล่อนเนี่ยเป็นหนูทดลองยาฉัน
ยาอะไรอ่ะ
ก็ยาเบื่อไง
กินแล้วเป็นยังไง
อ๋อกินแล้วก็จะเบื่อเบื่อไปหมดเลยเบื่อเสียงกรี๊ดเบื่อพวกผู้ชายเบื่อเค้กเบื่อกาแฟ
ไม่ได้นะยายป้าชี
ฉันจะปรุง น้องตีขามาช่วยคุณพี่ปรุงยาหน่อยสิคะ
อ๋อได้ค่ะคุณพี่
เดี๋ยวตัวเองตัวเองต้องช่วยเขาทำเค้กเพื่อจะเสิร์ฟความสุขให้กับลูกค้า
ได้ค่ะเอง
มาช่วยคุณพี่ปรุงยา
ได้ค่ะคุณพี่
ทำเค้ก
ปรุงยา
ทำเค้ก
ปรุงยา
ทำเค้ก
ปรุงยา
ทำเค้ก
หยุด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 ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละแหมแต่ความสามัคคีกันแบบนี้เกลียดจริงๆเลย นี่ขนาดผู้ใหญ่ยังแตกกันขนาดนี้นะ ตายแล้ว แล้วปล่อยให้เด็กๆพวกนั้นบริหารร้านกันเอง จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ชิวได้ไหม กินกาแฟมา บี ที เอส กินนมเค้กก็มา บี ที เอส ว่างๆก็มา บี ที เอส ถ้าเกิดว่าอยากหาคนรู้ใจก็มา บี ที เอส
เฮ้ยน้อง เอาอีกเหรอเนี่ย นี่พี่เต้นมาร้อยแปดรอบแล้วเนี่ยฮะน้อง นี่ถามจริงนี่ชอบหรือว่าจะแกะท่าเต้นพี่เนี่ยฮะ
โหดอ่ะชอบ
โอ้ยนี่ชอบโหดๆเลยพวกปลวกฮะ พอเหอะเหนื่อยจะพัก
ได้ค่ะ โหดมากชอบมากๆเลยค่ะ
ไปพวกเราไปพัก
ไหนเนี่ย
หมดแล้วได้ได้
อืม อ่ะหิวน้ำไหม
เอาน้ำให้ฉันเหรอขอบใจนะ
เฮ้ย ใครบอกฉันเอามากินเองต่างหากเรา ล้อเล่นนะเอาน้ำน้ำน้ำนะคะเอาน้ำน้ำนะรับรับรับโอ้เด็ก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 
พี่เม่นค่ะพี่เม่นพี่เม่นอดทนนิดนึงนะอย่าเพิ่งเหนื่อยนะแอปเป็นกำลังใจให้อะดูนะดูนะพี่เม่นสู้สู้พี่เม่นสู้ตายพี่เม่นไหวลายสู้ตายสู้สู้
โอ้ยพอเถอะยายแอฟ
ทำไมอ่ะ
เพลีย
เพลีย
อ้วก
นี่ฮะ อดทนหน่อยไม่ได้หรือไงฮะแข็งแรงนิดนึงบ้าจังเลย
แล้วแกดบทำไม
โอ้โห ก็ที่นะ โอ้ยนี่อดทนหน่อยสิป้าป๋าจะได้ยกหนี้ให้ทั้งหมดไง
ยกหนี้เหรอ ได้ค่าแรงคนละสามร้อยห้าคนทั้งวงนี่ก็พันห้าเป็นหนี้อยู่สองแสนตกลงแล้วก็เหลือแค่ประมาณ
สองร้อยถึงโป๊ะ
ไม่ตลก ก็ดีอยู่ด้วยพี่แม่นตั้งใจทำงานหน่อยดินี่จะได้หมดสักที
แต่ได้โจ๊กแต่พี่ว่า
ขอกาแฟสักแก้วได้ไหมคะ
เป็นไงเรา น่ารักแบบแบบว้าย
ตั้งใจทำงานกันหน่อยแล้ว เฮ้ย เอ้ยเออใช่นี่เดี๋ยวตอนพักเบรกเนี่ยให้พริตตี้สาวสวยมานวดให้โอเคไหม
โอ้ยพักเบรกแบบนี้เยี่ยมเลยอะเว้ง
นวดแบบเนี้ยชอบใช่ไหม
โอ้ยสุดยอดไปเลยครับคุณวิ้งสบายมากๆเลย
ชอบก็ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม่น มันคนละ feel ป่ะวะ
นี่มีพริตตี้มันนวดให้แบบเนี้ยถูกใจใช่ไหม
ชอบบริการนวดพริตตี้ของเราใช่ไหมคะ
ไม่อ่ะ
ไม่ไม่ชอบ
นี่ผมจะบอกให้นะครับพวกผมสามคนเนี่ยต้องการพริตตี้ที่นวดแบบสาวๆสวยๆอ้อๆจริงๆนะครับผม
เดี๋ยวก่อนแล้วฉันนี่มันไม่พริตตี้ตรงไหนไม่ทราบนี่อ้อขนาดนี้สาวขนาดนี้สวยขนาดนี้ perfect ขนาดนี้แล้วจะยังไงฮะ
ห้ามโกรธนะครับ
เออ
น่ากลัว
ทุกคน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  มีข่าวดีมาบอก
นี่อาเดนเทพจะพักชำระหนี้ให้เราเหรอครับ
ก็คือไม่มีอำนาจอนุมัติอย่างนั้นนะ แต่ว่าวันนี้จะมาบอกว่าวงเมอร์ลินทำรายได้เข้าร้านทั้งหมด ห้าหมื่น บาท
นี่เป็นเพราะฝีมือลาเต้อาร์ตของผมแง่แง่
โอ้ยไอ้โจ๊กครับ ก็แค่ฟองนมบนกาแฟของแกเนี่ยมันจะมาสู้เค้กเทพบุตรเกาหลีของฉันได้ยังไงมันต้องเป็นของฉันมากกว่า
หยุดพูดเลยน้องๆทั้งสองคนนี่จะบอกให้ ที่ลูกค้าเข้าร้านเรามหาศาลขนาดนี้นะเพราะชาชักของพี่เม่น
หยุดทุกคนหยุดเลยนี่มันเป็นเพราะพวกเราวงเมลินร่วมมือกันนะหากเรา
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
เชื่อฉัน
เออยิ่งอย่างเดียวเลยพวกเรา
ไม่จริงไม่จริงของฉัน
ไม่จริงนะพี่
นี่นายภาระไปส่งเอกสารได้แล้วป่ะ
พระละพลครับถ้าจะเลือกบริการของเราเนี่ยสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งเดียว
โอ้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 วิ้งวิ้งเซ็กซี่เธอมาปิ๊งปิ๊ง